เซอร์เจียน
เราจะได้ จู่โจมหรือป้องกันวะ
แหม
ลงไหน
ลงบนแล้วกัน
ลงบนแล้วกัน
สี่ สาม สอง หนึ่ง มาเลย
Capture each sector and the enemy will have no place to hide.
โผล่มามึงดับเลยเหรอ
คุณเลย ดูนะ
เอ้ยกำลังจะชุบ
Allied troops neutralizing objective Alpha.
โอ้ยทำไมพี่ไม่ปาควันไปข้างหน้า พี่ปาควันแล้วมันไม่โดนพวกมึงได้ยังไงเกิดใหม่ดีกว่าเด้งเกิดใหม่ดีกว่า กูจะรู้
ตะไนเหี้ยเนี่ย
สไนสไน เข้าไปยึดฐาน
ใช่ไงทนายซ้ายนะ
เดี๋ยวนะโอ้ย
โอ้โหสไน งั้นจับ
Objective Alpha clear. Stay frosty.
นี่ดับไปซะสไนอะ
Stay calm and be decisive.
อื้อหือ เออโอ้โหโอ้โหเออเออ ไม่น่าโดดเป็นฮีโร่เลยกู กูจะรู้อะ
โอ้ หยุดละ ไหนวะไอ้เหี้ยทำไมไอ้ โอ้ โห เหลือเมือง ที่คุณอยู่ไหนวะเหี้ย
บีหนึ่งบีหนึ่ง
มันไม่หายากชิบ
ไปบีหนึ่งไปบีหนึ่ง
เอ้าทำไม จะรอดอยู่แล้วแม่โคตรไกลเลยยิงกูโดนได้ไง เออกูลงเลย เดี๋ยวมองอย่างเดียวเพื่อนไม่มองเออ
โอ้โห
ลงไปสองสอง
โอ้ยกูไม่กล้าเข้าเลยเพื่อนล้มอย่างนั้น
เอ้าเหี้ย เจ็บกระสุน
ตั้งออโต้ดีกว่า
เหี้ยกระสุนไม่มี
โอ้ยเยอะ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  โอ้
โอ้โห
Allied troops launching an assault on Objective Bravo 1.
ยิงอะไรเนี่ยวัยรุ่น
โอ้โหโอ้โห
ล้มหนึ่ง ล้มสอง
ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้าย ซ้าย
โอ้ยจะตายแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห ล้มสไนเดี๋ยวสไนยิง กำลังวิ่งไปลักกี้กำลังวิ่งไป
จ้าเอ้ย ไงวะ
เดี๋ยวคุณนายหำ เรียกกูว่าพระเจ้าไป
Objective Bravo 1.
โอ้
โอ้โหชุบอีกแล้วเหรอ มามามา เท่าไหร่ก็มา
ไม่เล่นแล้วระเบิดไอ้เหี้ย
สไนฝั่งนู้น
Objective Bravo 1 clear.
อ๋อกระสุนหมด โอเค โอ้โอ้สไน
Objective Bravo 1 secure.
ปืนกลรัวเหรอ
Enemy is attacking Objective Bravo 1.
โอ้โห
โอ้ยเป็นไรโอ้อะไรอีกแล้ว มึงเป็นไรวะทนายแม่งเล่นเก่งจัง
สไนเก่ง
ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
ไปตายอยู่ตรงนั้นนะนะ
เอาเรื่องอะไร
ช่วยนี่
มามามา
โอ้โดนแต่อะไรวะ
หน่วยพยาบาลยังไงให้กูต้องชุบปะเนี่ยเดี๋ยว
เหี้ยโดนแต่ทนายแม่ง
ไอ้เหี้ยตายเร็ววะโอ้โหแม่งมีตัวหน้าต่างไอ้เหี้ย เริ่มไม่ไหวแล้ว
เยอะจัด โอ้โหข้างหลังก็มี ทั้งหน้าทั้งหลังเลย
แอนเกิน
โอ้เกิดใหม่ดีกว่าอุ้ยขอบคุณครับ ข้างหลังมีหนึ่งตัว ยิงยับเลยนะเราอ่ะยิงยับเลยนะ
เล่นระวังสไนด์ด้วย
ถึงไหมวะน่าจะถึงได้ มันเคลื่อนทับแล้วว่ะเพื่อน เฮ้ยเพื่อนเรารถถังมาไอ้สอง อุ้ย อยู่ข้างบนหัวเท่ง เข้าบ้านก่อนก็ได้มั้ง
เดี๋ยวมีสอง
ล้มไปแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่นะ
เพื่อน
เองช่วยด้วยเพื่อน
ไปกินยา
โอ้ยขึ้นขี่ก่อนแป๊บนึงขอขึ้นพักก่อน โอ้โหระเบิด
โอ้ยเหี้ยอะไรวะ
โอ้ย
โอ
ขอบคุณ
้
ขอบคุณความใจดีของมึงมากเลยนะ แต่เหมือนกับว่า จะตายไปพร้อมกัน
จะ
เข้าหลังได้นะ
เข้าหลังเข้าหลังเข้าหลัง
พี่ดูแผงนะพี่กำลังจะ
โอ้โห มาจากไหนวะ โอ้โหโดน โดนลูกซองยัดนี่เองเมื่อกี้เนี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยโดนเหี้ยทุกคน
โดนลูกซองยัด
ไอ้เหี้ยคนนี้ด้วยเหรอวะ
มันเอาลูกซองยัดหน้าเลยเมื่อกี้
ไม่วะ เอ้ย เหี้ยไม่เอาลูกคนกู
ยึดฐานสำเร็จ บน โอ้โห ไม่ทันไม่เคยทันอะไรสักอย่างเลยเพื่อนขอบคุณครับ ฐานสี่
อ๋อ โดนไฟเหี้ย
เฮ้ย สวย อุ้ยไม่กล้าเข้าไปเลยเว้ย กินไม่ได้ด้วยอ่ะก็ได้วะ
โอ้โห
อืม
กูเปิดไฟเล่นได้สัตว์ ปวดตาว่ะ
เฮ้ยแม่งหลังกู
โอ้โหไอ้เหี้ย กูไปเปิดไฟอยู่เพื่อน
โอ้ยเหี้ยขึ้นยากหายเกม
โดนฝั่งขวาเออฝั่งนั้นก็ได้มาช่วยเยี่ยทิ้งก่อนก็ได้โอ้โห
เว
ไอ้คิดกูได้ไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยแม่ง
เฮ้ยระเบิดไอ้เหี้ย
เออช่วยได้อยู่วีรบุรุษมาแล้วไปไอ้เหี้ย
เอาเลย โอ้โห
เออ
เหี้ย
นิดเดียวเอง โอ้โห
โอ้
อะไรกันเนี่ยเกิด
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ย
แม่ง
โอ้ย
เฮ้ย
เล่นอะไร
เออสามคนแล้วนะไอ้สัตว์ทิ่มกูเนี่ย
มึงเล่นอะไรกันวะ
เอาไงวะ
ไอ้เหี้ยแม่งล้มลุกลุกอยู่นั่นเลย
ไอ้เหี้ยตายเลย
ล้มกันตรงนี้นี่แหละ
โอ้
แม่งจิ้มไอ้สัตว์
ไหนวะ
มันจะบุกไม่ไหวเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เราไปไหนก่อนที่สองใช่ไหม
โอ้ย แก เกือบแล้ว ซ้ายมีเหรอ ทำไมตรงนั้นมันตกบ่อยจังวะฮัลโหลเพื่อน
Allied troops engaging at objective Charlie 1.
42ข้างบนข้างบนมีคนนะ โอ้
ผมมีทนายครับผมมีทนายขอดูเลย
Allied troops engaging at Objective Charlie 2.
บุกC2เลยเด้อ
เฮ้ยทีสองเว้ยทีสองเว้ย
L
โอ้ยใครยิงวะ
อยู่หลังอยู่หลัง โอ้โห เก็บอะไรก็เก็บอะไรวัยรุ่นวัยรุ่นก็เก็บอะไร สวย โอ้โหโอ้โหบนบนบนอื้อหือข้างบน
โอ้โหอะไรอ่ะได้ไงวะ
สองเรื่อยๆสองเรื่อย
ทีหนึ่งทีหนึ่ง
ได้เลยขอรับแป๊บนึงไอ้สองโอ้ย ขยันยิงซะด้วย
ทีหนึ่งทีหนึ่งอยู่ไหนวะ
อุ้ย
เหี้ยโดนระเบิดเอ้ย ไอ้ปล่อยเหี้ยลงมาเนี่ย
เปิดระเบิดวัยรุ่น
ไม่ปล่อยอะไรลงมาวะ
ลุกขึ้นมาไอ้หำลุกขึ้นมา
เฮ้ย
มองไม่เห็นเลยเลยอ่ะฮะ
Objective Charlie 2 is under attack. We've neutralized Objective Charlie 1.
สายฟ้าข้างหน้าเรา มึงอย่าบอกหา
ไอ้เหี้ยไม่งอยู่ไหนวะ
โอ้หลัง ตัวนี้นี่มันไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆเว้ย
Fucking bitch
ฝั่งเราC1กำลังจะโดนยึดคืนเด้อ
สองเว้ยสองกำลังโดนเว้ย
เออC2ไม่ใช่C1
หนึ่งก่อนนะครับ
นะครับC1เลยอย่างนั้นน่า หลับสบาย
ช่วยด้วยจ้า
อยู่ตรงไหนวะ
อยู่ข้างใน
โอ้โหข้างในเลยเหรอ
เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้ากู
หนึ่งสองสามอีก
มันอยู่ข้างหลังมึง เดี๋ยวเหรอ
แค่วีเดียวอ่ะแค่วีเดียวอ่ะเจ๊
เด้งเฮ้ย เด้ง
ยิงตัวข้างหน้าก่อนนะยิงตัวข้างหน้าก่อนอยู่ตัวกู
มันอยู่ ตรงกูมันอยู่ตรงกู
เออนั่นเลย นั่นเลยนั่นเลย
มึงไม่ตายเหี้ยอะไรนะ จะไปเข้ายังไง เอ้ยกูด้วยเพื่อน กูด้วยระเบิดโอ้
อยู่ตรงไหนวะ
แรงที่ที่อะไรกูยังไม่เคยเลยเนี่ย
โอเคมีเพื่อนชุบแล้ว จัดไปโนสโคป โอ้โหโอ้โห ไม่เชื่อระเบิดด้วยว่ะ ถ้าระเบิดยังไงให้มันไปวะ โอ้ยมุมอับ
เฮ้ย เอ้า ไอ้เหี้ยกูจะชุบทำไมวะทำไมมันดูชุบอัตโนมัติวะ
มือไปโดนหรือเปล่าไปดุน
โอ้ เดี๋ยว
กระสุนหมดแล้วจ้
พอกูตายเหรอ
นี่น่าจะคานไปได้เนาะ
า ก็ได้นะ
หมอคุณหมอคุณหมอ
โอ้ โอ้ระเบิด
แต่แล้วตูมแอบเพราะมึง
ไอ้เหี้ย
กำลังไปเท่งใจเย็นๆอ้าวเฮียกูไปไม่ถึงแล้วเกือบไป
โอ้โห โดนแน่
นิดเดียว เออขอบคุณครับ
โอ้
อื้อหือ
เอา
โอ้โหย โดนมินิ14เข้าไป ฟุบเลยอัว อ๋ออยู่ข้างๆ อื้อหือ ยอมตายดีกว่า
เฮ้ย
อ๋อ
มันเล่น RPG เลยเหรอ
ไอ้เหี้ยโดนระเบิดอะ
มัน RPG เฮ้ย พ่อมึงอะ กูโดน
Copy. Vehicle drop to designated location.
โอ้โห
World of Tanks รู้จักไหมสัตว์ World of Tanks อ่ะไอ้เหี้ย World of Tanks
เอ้ยมีคนนอนแถวนี้ว่ะ
ไม่ใช่เขาเดี๋ยวที่ World of Tanks เกมเนี้ย World of Tanks
เฮ้ยข้างหลังเฮ้ย นอนอยู่
มองไม่เห็นเที่ยเลย
เหี้ยเขาขับทำลายหมดอะบอกเลย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โอ้โห นอนตรงนี้ตั้งนานไม่มีใครเห็นเลย แม่งยิงกูกระสุนกูหมด
ไอ้เหี้ย
อ้าว
ตู้คอนเทนเนอร์มันแบบว่าแข็งแรงสัสๆเลยอะขนาดยิงตู้คอนเทนเนอร์ยังไม่แตกเลยวัยรุ่น
กูบอก มีใครอยู่ไหม โอ้
เป็น F4 กลางกูไม่
เป็นปีสองดีกว่าโอ้ คุณโดนกันคืนโอ้
ยึดที่สองเรียบร้อย มาหาพ่อมึงเหรอเอ้ย เอ้ย
โอ้แม่ง กูหาเว้ย
เดี๋ยวซีหนึ่งใช่ไหม
โอ้
<laughs> ขอกระแทกหน่อยขอกระแทกนิดนึง
เหี้ยระเบิดตาย
ไอ้เหี้ย กูเห็นมันโยนระเบิดมา
ต้องออกแล้วว่ะ หมดเล่นสนุกแล้วสอง
หลวง
อืม โอ้โห อยู่ข้างบนจริงๆด้วย
เออ
อยู่ข้างบนตัวหนึ่งอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง ตรงป้อมปืนอ่ะ
เป็นไหนวะ
อ๋อพวกมึงอยู่ข้างนอกเหรอ กูยังอยู่ C1 อยู่เลยเพื่อน
อ๋อ ออกก็บอกคือ
อีก60 วิอีก1 นาทีจะหมดเวลา ฮ่าฮ่า ด้วย ฮ่า
อ๋อ
เออ
ระเบิดเหี้ยอะไรวะ
อื้อหืออยู่ฝั่งซ้าย เน้นเต็มไวเว้ย ไม่ต้องโชว์กูเน้นเต็มไว
อยู่บนตึกตัวนึง
เดี๋ยวรอ
อยู่บนตึกตัวนึง ข้างในบนตึกตัวนึง
โอ้โห ให้แบบให้ได้เล็งสักนิดหนึ่งก็ดีนะไอ้เหี้ยแม่งเลย
ใครพูดวะ
เออเออ
ไม่ทันได้เล็งเลย
ไม่ได้เองเว้ย เองไป
กูพูด
ไป โอ้พี่เลยเหี้ย
ใช่มันโผล่ทุกที่เลย อุ้ยได้แล้วเว้ย ทีหนึ่งได้แล้วเว้ย
โอ้กูโดนอะไร กูโดนอะไรอ่ะ
โอ้ย
โอ้ เหี้ยอะไรวะยิงวะ
ระเบิดเมื่อกี้ระเบิด ทิ้งบอมเมื่อกี้ทิ้งบอม
เมื่อกี้กูโดนอะไรอ่ะอยู่ดีกูก็นอนไอ้สัส
ตัวทิ้งบอมไงระเบิดระเบิดหมู่
กูได้ที่หนึ่งอีกแล้ววะ
ฆ่าไป135คน สังหารไป135 คน
ใครวะ
สังหารรวม165ช่วยเหลือ28